สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับ งวดที่แล้วนะครับเนาะ งวดวันที่ 1 มิถุนา 68 เลขออก 352 กับ 20 ครับ ก็มีคนถูกหลายคนครับ ส่วนมากก็จะถูก 02 52 ก็มีเป็นส่วนหน่อยนะครับเนาะ แต่ว่าหลายคนก็ถามมาว่าบ่าวหน่องให้เลขต่องวดแล้วยัง มาคลิปนี้ครับ นี่คือคลิปแรกของบ่าวหน่องที่จะให้เลขต่องวดของบ่าวหน่องเองนะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนา 68 เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ งวดที่แล้วถามว่าเป็นจังได หลายคนก็คือว่าล่ะครับ หงายหลังกันหมดทุกคนล่ะครับ แต่ว่างวดนี้บ่าวหน่องก็ยังเชื่อและก็ศรัทธาตัวเลขที่บ่าวหน่องซื้ออยู่คือเก่าครับผม เลขบ่าวหน่องที่ยังซื้ออยู่บ่เซาก็คือ 902 นี่บ่าวหน่องซื้ออยู่บ่เซาครับ ซื้อทุกงวด ซื้อทุกงวด บ่มีว่างวดใดสิบ่ซื้อ และนี่ละเหตุผลที่บ่าวหน่องได้มีโชค ก็คือบ่าวหน่องซื้อเลขเก่าของบ่าวหน่องทุกงวดครับ ก็เหลือ 92 ยังบ่ทันออก 09 ก็ออกมาแล้ว 20 ก็ออกมาแล้ว แล้วก็ 09 เอ้ย 92 ยังบ่ทันออก มามื้อนี้ครับ บ่าวหน่องก็จะให้เลขตัวเก่าครับ ก็บ่แม่นตัวเก่าแหม ตัวใหม่ แต่ว่าเลขเก่านั่นบ่าวหน่องซื้ออยู่แล้ว เดี๋ยวบ่าวหน่องสิซื้อตัวใดเพิ่มเติม เดี๋ยวบ่าวหน่องสิบอกอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่ามามื้อนี้บ่าวหน่องสิมาบอกเลขต่องวดของบ่าวหน่องครับ งวดวันที่ 16 มิถุนา 68 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับ เลขงวดที่แล้ว 9 กับ 6 บ่มี 9 กับ 6 บ่มี มี 3 มาตัวหนึ่งนะครับเนาะ มางวดนี้ครับ บ่าวหน่องให้เลขต่องวดไว้ก็คือ 936 ครับ 936 936 เลขนี้มีที่มาที่ไปครับ เลขนี้มีที่มาที่ไป เพราะว่าหยัง 93 นี่มันเป็นเลขบ้านบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ยังซื้ออยู่ทุกงวด 6 ล่ะ 6 ก็คือบ้านเลขที่เก่าของบ่าวหน่องก็มีติด 6 มี 3 มี 6 นี่คือบ้านเลขที่เก่าของบ่าวหน่อง นี่ก็บ้านเลขที่ใหม่ที่บ่าวหน่องอยู่ซุมื้อนี่ก็คือ 93 มักบ่มักอยู่ที่ดุลพินิจนะครับ บ่าวหน่องซื้อของบ่าวหน่องอยู่ตลอด งวดนี้บ่าวหน่องซื้อเลขของต่องวดของบ่าวหน่องคือ 936 936 6 กลับ หรือไผสิเอา 66 99 นำก็ได้ บ่แน่ครับ อาจสิเบิ้ลมาก็ได้ในงวดนี้ คำว่าตัวเลขเนาะ มันก็บ่มีผู้ใดบอกได้ครับ คันฮู้ว่าตัวเลขมันสิออกตัวใด เฮาก็ซื้อเอาตัวนั้นติครับ แม่นบ่ อันนี้ทุกอย่างมันก็คือการคาดคะเน และก็โชคดวงของแต่ละคนมันบ่คือกันครับ จังใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันอีกคือเก่านะครับเนาะ ผู้ใดมีฝัน ผู้ใดมีตัวเลข อยากเอามาแบ่งปันบ่าวหน่อง กับเอามาเว้าสู่กันฟังได้นะครับเด้อ บ่าวหน่องยินดีครับ ขออย่างเดียวคือต้องเป็นเลขของตัวเองนะครับ อย่าเอาเลขของสำนักอื่นมาเด้อ คันเอาเลขของสำนักอื่นมาบ่าวหน่องบ่เว้าให้เด้ บางคนก็อยากให้บ่าวหน่องเอาเว้าลงคลิป แต่ว่าดูตัวเลขแล้วมันไม่ใช่ของเขา มันไม่ใช่ของตัวเราเอง มันเป็นของสำนักอื่น บ่าวหน่องก็บ่อยากเอามาเว้าเนาะครับเนาะ ก็ฮู้ๆกันอยู่ มีเอฟซีใหม่เพิ่นถามมา ว่าอยากเข้ากลุ่ม ก็เข้ากลุ่มได้ครับ ไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่ว่ากลุ่มบ่าวหน่องนี่ บ่าวหน่องสิบอกไว้ก่อนเด้อ สิเข้ามา แนวทางก็มีของบ่าวหน่อง แล้วก็มีของเอฟซีในกลุ่ม นี่คือแนวทางที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ไม่มีแบบว่า บ่าวหน่องบ่มีแบบว่าไปเสาะหาตัวเลขจากสำนักอื่นเอามาลงให้คนในกลุ่มเบิ่ง บ่มีนะครับ จะเป็นเลขของบ่าวหน่องเอง คือจั่งหนึ่ง เลขธูปตาไข่ เลขธูปปู่จั่งซี้ แล้วก็คนในห้องเพิ่นซื้อเลขตัวใด เพิ่นก็เอามาแบ่งปันกันในห้อง ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ บางคนย้านว่าต้องเสียค่าเข้าค่าหยัง ถืกเลขต้องโอนเงินให้บ่าวหน่อง บ่มีครับ บ่มี บ่มีแบบนั้นครับ บ่าวหน่องบ่มีแบบนั้น บางคนแบบว่าไปเห็นกลุ่มอื่นมา เพิ่นผู้ใดถืกเลขนำต้องโอนเงินให้เจ้าของห้อง บ่มีครับ ช่องบ่าวหน่องบ่มีแนวนั้นครับ แต่ว่าถ้าอยากจะโอนเงินทำบุญ ถวายน้ำปู่ ถวายอิหยังปู่ อันนี้บ่าวหน่องละเฮ็ดให้ได้อยู่ ถวายตาไข่สิบ่าวหน่องเฮ็ดให้ได้อยู่ แต่ว่าผู้ใดถืกหวยนี่ให้โอนมาให้บ่าวหน่องนี่ บ่มีครับ ไม่มีแบบนั้นครับผม นะครับนะ เข้ามากลุ่มบ่าวหน่องอยู่ได้สบายใจครับ แอดไลน์หน้าจอแล้วก็ทักเข้ามาได้ครับ บางคนก็ทักมาถามเลขส่วนตัว บ่าวหน่องไม่มีเลขส่วนตัวให้ใครนะครับ มีแต่ลงในช่อง แล้วก็ลงในกลุ่ม ขนาดลงในกลุ่มบ่าวหน่องก็ยังลงเป็นช่องยูทูบเด้ บ่ได้ลงเป็นแผ่นกระดาษให้เด้ เพราะว่าหยัง บ่าวหน่องก็อยากให้ทุกคนเข้าไปเบิ่งคลิปบ่าวหน่องนำ ไปสนับสนุนช่องบ่าวหน่องนำ ประมาณนี้นะครับเนาะ เลขต่องวดบ่าวหน่องนะครับ 936 936 ตัวเดียว เม็ดเดียว หางเดียว แต่ว่าเลขสองตัวนั่นก็แตกเอานะครับเนาะ ยุง ยุงหลายครับ แล้วก็ฮ้อนนำ บ่ได้เปิดไฟ <laughs> บ่ทันมืดแฮง มันก็เลยไฟโซลาร์เซลล์มันก็เลยยังบ่ทำงาน เอาเปิดแน่ เออ เห็นหน้าชัดๆแน่ คนแฮงขี้ร้ายอยู่หน้าดำๆ มันอยู่มืดๆ <laughs> เอาเลขต่องวดบ่าวหน่องนะครับ 936 ตัวเดียว เม็ดเดียว แต่ว่า 991 บ่าวหน่องยังซื้ออยู่นะ 991 992 บ่าวหน่องก็ซื้ออยู่ เพราะว่ามันเป็นทะเบียนรถของอีหล่าน้อย 992 นะครับเนาะ 9902 แต่ว่า 902 บ่าวหน่องซื้ออยู่ตลอด ซื้อบ่เคยถอยดอก ซื้ออยู่ ออกแล้วก็ยังซื้อ เห็นบ่ว่ามันออก 09 แล้ว บ่าวหน่องก็ยังซื้อ 902 ก็ยังได้ 20 อยู่ แล้วก็ 199 นี่ บ่าวหน่องก็ยังซื้ออยู่ เพราะว่าบ่าวหน่องยังมักอยู่ 911 อย่าลืมเด้อ เลขงวดนี้ 936 เลขเก่าบ่าวหน่องก็คือ 991 199 แล้วก็ 992 902 บ่าวหน่องก็ยังซื้ออยู่ ก็ฝากไว้พิจารณานะครับเด้อ งวดวันที่ 1 ว่าซั่น งวดวันที่ 16 มิถุนา 68 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง มักบ่มักก็อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนล่ะครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิหาโชคหาตัวเลขมาฝากทุกคนคือเก่า งวดนี้ก็คนเริ่มทยอยส่งเลขมาให้แล้วล่ะ มาหลายคนล่ะ เป็นสิบๆ คนล่ะตอนนี้ ก็เดี๋ยวสิคอยทยอยเว้าคลิปให้เบิ่งเบิดนั่นล่ะนะครับเนาะ งวดนี้ก็หวังว่าเฮาสิได้จับเงินหมื่น จับเงินแสน จับเงินล้านไปนำกันคือเก่า งวดที่แล้วก็ผู้ใดสอบตกก็อย่าเพิ่งเสียใจแฮง ข้อสอบมีให้สอบใหม่ครับผม บ่าวหน่องก็สิไปสอบนำกันกับทุกคนนั่นล่ะ บ่ได้เลื่อนหน้ากันดอกเนาะ เสียก็เสียนำกันนั่นล่ะ บ่ได้ว่าสิ บ่แม่นว่าให้เลขแล้วบ่าวหน่องบ่ซื้อได๋ บ่าวหน่องก็ซื้อของบ่าวหน่องอยู่ตลอดได๋ ก็เห็นๆ อยู่แม่นบ่ แล้วลอตเตอรี่บ่าวหน่องมักให้เห็นเลย บางคนบอกว่าอย่าโชว์ลอตเตอรี่บ่าวหน่อง เพิ่นว่า ถ้าโชว์ลอตเตอรี่แล้วมันสิเคลื่อน บ่าวหน่องว่า โชว์บ่โชว์มันบ่ใช่ปัญหาดอก เพราะว่าหยัง ให้เขาเห็นไปโลด ให้เขาฮู้ว่าลอตเตอรี่ในมือเฮามีหยังแหน่ คันมันถืกก็แสดงว่าเฮาซื้อถืก บ่แม่นว่าลอตเตอรี่บ่มี บัดเลขออกมา จักลอตเตอรี่มาแต่ไส เต็มมืออยู่ คันโตบ่าวหน่องซื้อเองเด้ คันบ่าวหน่องซื้อลอตเตอรี่ใบใด คนเอฟซีบ่าวหน่องได้เห็นทุกคนครับ บ่เคยปิดบังครับ ให้เห็นกันทุกคน จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขต่องวดบ่าวหน่องครับผม 936 ก็ขอให้ทุกคนโชคดี งวดที่ 16 มิถุนา 68 สวัสดีครับ